ไปถุงอะไรไหมเนี่ย
ได้เลยใส่ได้สิ อ่ะแปดสิบโอ้ยขายดีโคตรๆวันนี้ขอบคุณครับ
อ่ะเฮงๆขายของขายหมดไวๆ
ครับครับขอบคุณมากครับ อะไรดีครับป๋า เลือกดูได้เลยชมได้เลยนะครับ ผักก็มี มีก็มา ฝานก็มี ของเก่าก็มา ขอนก็มี ตัวนั้นเยอรมันเลยป่ะ กาตาเยอรมัน ถ้าดีสุดในร้านตัวล่างสุดนะครับไอ้เคฉลามสามดาวตอนนี้ พันห้า ถ้าตัวล่างอะตัวตัวล่างอะฉลามสามดาวป่าตัวล่างสุดอะอันแรกนั่นละ แล้วก็ ไปแล้ว อะไรดีจ๊ะทำได้นะจ๊ะ สอบถามได้นะจ๊ะ สักกระเบือยันเรือรบครับร้านนี้แวะดูแวะชมกันได้นะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องของเก่าของโบราณ มีดค้อนขวานตะปู มีหมด แวะมาจับสักนิดก็ยังดีนะจ๊ะ เออหั่นไหมกูมันนี่ร้อน ชมกันได้นะครับป๋า สอบถามได้เลยนะครับ ดูได้ทำได้ชมได้หยิบได้จับได้ ลำโพงตัวใหญ่ไงก็ดีว่ะไว้พูดตอนหาเสียง ขายของนะ สงสัยไม่มาเอาคืนแล้วล่ะ ผมว่าไหมแปะ
แต่เวลาใช้งานมันจะมีปุ่ม เร่งแสงลดแสง